นาทีนี้ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับสำหรับ เอ ไอ ตัวใหม่นะฮะที่มาเขย่าโลกนะครับทำให้หุ้นเทคโนโลยีหุ้นเซมิคอนดักเตอร์หลายๆตัวเนี่ยร่วงกันระนาวกว่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมกำลังพูดถึง Deepseek นะฮะ เอ ไอ เขย่าโลกตัวใหม่จากจีนนั่นเองนะเพื่อนๆก็หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ติดตามนะครับหลายๆเพจเนาะหลายๆข่าวนะครับหลายๆแหล่งที่เขาลงกันนะฮะแล้วก็พอจะรู้จักกันบ้างแล้วนะครับว่า Deepseek เนี่ยมันคืออะไรและทำไมเนี่ยภาคเทคโนโลยีถึงได้ได้รับความกังวลขนาดนี้นะครับวันนี้นะฮะผมจะมา wrap up พูดคุยกับเพื่อนๆแล้วกันนะฮะแล้วก็มาวิเคราะห์ร่วมกันนะฮะว่ามันจะเข้ามาท้าทาย OpenAI ที่ Microsoft ลงทุนอยู่หรือมันจะมาทำให้ Nvidia เนี่ยสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดจากความต้องการ จี พี ยู ที่ลดลงหรือเปล่านะครับเพราะว่า Deepseek เนี่ยแน่นอนนะว่าวิจัยด้วยบริษัทสตาร์ทอัพที่อยู่ในจีนนะครับและเขาบอกว่าเขาสามารถวิจัยแล้วก็ทำไอตัว เอ ไอ ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเทียบเท่ากับตัวของเอ่อ ChatGPT ได้เลยนะครับแต่ใช้เงินลงทุนที่ต่ำมากๆนะครับเพียงหกล้านเหรียญเท่านั้นเองนะฮะไม่ต้องทุ่มงบประมาณลงทุนแบบ OpenAI นะครับดังนั้นนะฮะพอข่าวนี้ออกมาปุ๊บนะฮะโอ้โหแพนิคกันทั่วโลกเลยนะครับซึ่งนะฮะผมจะมาชวนเพื่อนๆคิดกันนะว่ามันน่ากังวลขนาดนั้นเลยหรือนะฮะแล้วก็มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆหรือนะครับอ่ะนะฮะอันนี้ topic ของเราในวันนี้นะเพื่อนๆก่อนอื่นนะเพื่อนๆเรามา wrap up นะครับเกี่ยวกับ Deepseek กันนิดนึงนะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ประวัติที่มาที่ไปเป็นยังไงนะเพื่อน Deepseek เนี่ยเป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังโมเดล Deepseek อาร์ หนึ่ง นะเพื่อนๆแล้วก็ Deepseek อาร์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ ยี่สิบ มกราคมปีนี้นะฮะแล้วก็ Deepseek เนี่ยไม่ใช่บริษัทใหม่นะเพื่อนเพราะเขาเนี่ยเป็นโมเดลภาษาที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับแต่สร้างความฮือฮาในตอนนี้นะครับ Deepseek เนี่ยอ้างว่า อาร์ หนึ่ง เขาเนี่ยใช้ต้นทุนในการฝึกฝนอย่างที่ผมบอกไปเนาะแค่ หก ล้านดอลลาร์นะเพื่อนแต่เขาเคลมว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ ChatGPT เลยนะครับและก็ยังใช้ชิปที่ล้ำสมัยน้อยกว่าชิปที่ใช้กับ ChatGPT อีกนะฮะก็คือไม่ได้ใช้ชิปหรูหรามากนะครับแต่ประสิทธิภาพเทียบเท่านะฮะเขาเคลมไว้แบบนั้นนะครับซึ่งคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นหุ้นอย่าง Nvidia นะเพื่อนๆผู้ผลิต จี พี ยู รายใหญ่นะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของระบบ เอ ไอ นะฮะ Nvidia เนี่ยกำลังเจอกับแรงกดดันอย่างหนักนะครับราคาร่วงเนาะที่ผ่านมาลงไป สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับท่ามกลางความกังวลว่า Deepseek เนี่ยอาจจะทำให้ความต้องการ จี พี ยู ของ Nvidia เนี่ยลดลงนะเพื่อนๆแต่นะผมกลับมองต่างนะผมมองว่า Deepseek เนี่ยอาจจะไม่ใช่ข่าวร้ายสำหรับ Nvidia และตลาดอาจจะแพนิคมากจนเกินไปนะครับ เรามาย้อนดูผลงานนะฮะการ panic ของตลาดทั่วโลกกันหน่อยนะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็น Top Performance นะเพื่อนในคืนที่ผ่านมานะครับสำหรับหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุด แล้วก็หุ้นที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดนะครับ เรามาดูฝั่งที่ดีที่สุดก่อนนะ ส่วนมากก็จะเป็นหุ้นที่เราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะแต่บางคนก็อาจจะรู้จักนะหุ้นในกลุ่มนี้เนาะก็ไม่ได้บวกแรงอะไรมากเท่าไหร่นะครับไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์เนาะนำมาด้วย American Water นะเพื่อน เอ ที แอนด์ ที นะครับ เอช ซี เอ Healthcare นะฮะอ่ะหุ้นนี้บวกขึ้นมาได้ถึง หกเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนอ่าแล้วก็หุ้นตัวอื่นนะครับ เพื่อนๆลองดูนะมี Crown Castle นะฮะมีหุ้นดีนะครับ แต่ฝั่งที่ทำผลตอบแทนได้แย่ที่สุดนั้นเพื่อนนำมาด้วยกลุ่มพลังงานนิวเคลียร์นั้นเพื่อนลงมาหุ้นที่เป็นพลังงานสะอาดเนาะอย่างหุ้น Vista Corp นะฮะลงมาถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ANET นั้นเพื่อน Arista Network นะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะหุ้น จี อี วี นะครับลงมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ ซี อี จี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ วี จี โอ Broadcom นะลงมาถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ Nvidia อยู่นี่นั้นเพื่อนลงมาประมาณเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ มีหุ้น Eaton นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Oracle ก็ลงกับเขาด้วยนะครับ สิบ เกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอ็น อาร์ จี Energy ลงมา สิบสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันหน่อยนั้นเพื่อนว่าภาคเทคโนโลยีเนี่ยถูกกดดันมากแค่ไหนนะฮะ เพื่อนๆลองดูเส้นแดงที่ยาวที่สุดนะครับ ไม่ต้องมองไกลนะฮะ นั่นก็คือเส้นของเทคโนโลยีนั่นเองนะฮะเพื่อนๆ เอ วี จี โอ นำมาเลยนะครับ แล้วก็ภาคเทคโนโลยีที่ยังคงทำผลงานได้ดีอยู่ แล้วก็ยังบวกอยู่ก็จะเป็น Apple นั่นเองครับ เนื่องจากว่าเป็นปลายน้ำของฝั่งของ เอ ไอ แล้วก็ Semiconductor แล้วนะครับ เป็นผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ได้รับผลกระทบหนักๆก็จะเป็นหุ้นกลุ่มต้นน้ำนั่นเองครับ ก็จะเป็นผู้ผลิตชิปเนาะ ผู้ออกแบบชิปนะครับ รวมถึงพวกที่ทำ Data Center ต่างๆนะครับ ก็น่าจะได้รับผลกระทบทั้งหมดนะเพื่อนๆ แล้วก็ฝั่งของ Communication Service อย่าง Google นะฮะ ก็โดนกับเขาด้วยนะครับ แต่กลุ่มที่สามารถต้านทานได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงข้ามกับภาคเทคโนโลยีเนาะ ก็คือ Consumer Defensive นะเพื่อนๆ จะเห็นว่าเขียวยาวมากๆนะครับ เนี่ยหุ้น เป๊ป หุ้น พี เอ็น จี หุ้นโคนะฮะ Walmart Costco หุ้น พี เอ็ม หุ้น โม นะฮะ เนี่ยเพื่อนๆ หุ้นกลุ่มนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้สนใจมากเนาะ และอาจจะมองข้ามนะครับ แต่มันสามารถแทงพอร์ตเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ รวมถึงอีก sector หนึ่งที่ช่วยแทงพอร์ตเราได้นะเพื่อนๆ ก็คือหุ้นอย่าง Novo นะครับ อ่ะ จริงๆ Novo ก็ไม่ได้บวกมากนะครับ ก็ต้องมาดู เจ เอ็น เจ AbbVie นะครับ Novartis Abbott นะฮะ Lilly Merck ยู เอ็น เอช เนาะ ฝั่งประกันสุขภาพนะฮะ ก็ช่วยแทงพอร์ตได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะ ที่บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็คือ Real Estate นั่นเองนะเพื่อนๆเนี่ย นำมาด้วย AMT นะครับ Prologis นะครับ แล้วก็หลายๆตัวนะหุ้น O เองนะครับ ก็บวกขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมเอากราฟนี้มาให้เพื่อนๆดูเนี่ย ก็จะเน้นย้ำกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนั่นเองนะฮะ เราลองมาดูความเห็น ซี อี โอ ของ OpenAI กันหน่อยนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเขาเนี่ยชื่นชอบนะฮะ แล้วก็ว้าวนะครับ รู้สึกว่าโมเดล อ่า Deepseek อาร์ วัน เนี่ยเป็นโมเดลที่น่าประทับใจนะเพื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่พวกเขาสามารถทำเมื่อเทียบกับราคานะเพื่อน ก็คือคุมราคาได้ต่ำมากๆนะครับ แต่นะฮะ ซี อี โอ ของ OpenAI เขาบอกว่า OpenAI เองนะครับ ก็กำลังเตรียมแผนงานวิจัยนะครับ และ OpenAI เนี่ยคิดว่านะฮะ อีกไม่นานนะฮะ เขาจะเปิดตัวนะครับ สิ่งที่ทำให้ทุกคนว้าวนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเชื่อว่าจะมีพลังการประมวลผลที่มากขึ้นนะฮะ แล้วก็สำคัญกว่าที่เคยนะครับ และจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยน่าจะได้รับความตื่นเต้นนะครับมากขึ้นนะฮะ อ่านะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ตระหนกตกใจอะไรมากนะครับ สำหรับคนที่สามารถทำแพลตฟอร์มทางด้านของโมเดลภาษาได้ขึ้นมาเทียบเท่ากับ OpenAI นะฮะ ในทางตรงกันข้ามเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ ขายของมันซะเลยนะฮะ และฝั่งของ Nvidia ว่ายังไงบ้างนะครับ ป๋าเจนเซ่นนะฮะ ก็ได้ออกมาพูดเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆ เขาบอกว่า Deepseek เนี่ยไม่น่าจะเป็นอะไรที่มาหยุดยั้งการเติบโตของ Nvidia ได้นะครับ เขาบอกว่า Deepseek เป็นโมเดลที่ดีนะฮะ เป็น excellent model นะฮะ เขาบอกว่าเป็น เอ ไอ advancement เนาะ แต่เขาเชื่อว่าความต้องการ จี พี ยู ของ Nvidia น่าจะยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับ จากความกังวลของนักลงทุนนักวิเคราะห์ที่มองว่าการมาของ เอ ไอ ราคาถูกนะครับ จากฝั่งจีนเนี่ยจะทำให้ความต้องการ ซี พี ยู ระดับสูงจาก Nvidia เนี่ยมันชะลอตัวลงนะครับ แต่ Nvidia เชื่อว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆ เขามองว่า Deepseek เนี่ยอาจจะไม่ใช่ภัยคุกคามอย่างที่หลายๆคนคิดกันไปนะครับ แม้ Deepseek จะดูน่ากลัวเนาะในวันที่เปิดตัวแล้วก็มีผู้ใช้งานแห่เข้าไปใช้งานกันเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก็มีหลายเหตุผลที่ทำให้เชื่อว่า Nvidia ยังมีอนาคตที่ดีแล้วก็ยังเติบโตต่อไปได้นะครับเพื่อนๆ อันที่หนึ่งเลยนะฮะ ข้อจำกัดของ Deepseek เนาะ Deepseek เนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานนะเพื่อนๆ อย่างเช่นปัญหาในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็การขาดสนับสนุนจากองค์กรนะครับ แล้วก็รวมถึงการรองรับผู้ใช้เนาะ หลายคนอาจจะเห็นข่าวบ้างแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ปิดล็อกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ให้ลงทะเบียนนะครับ ผ่านเบอร์มือถือนะฮะ และก็ให้ใช้งานเพียงแค่ในประเทศจีนเท่านั้นนะฮะ ก็แสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มเองนะครับ ก็ยังไม่ได้รองรับการใช้งานนะครับ สำหรับคนจำนวนมากที่แห่เข้าไปใช้งานนั่นเองนะครับ แต่เราก็ไม่รู้เนาะในเรื่องของหลังบ้านเขาเนี่ยจะเป็นยังไง เนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่ยังไม่ได้ใหญ่มากมายขนาดนั้นนะครับ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับ ถามว่าได้รับ backup จากทางฝั่งของรัฐบาลไหม ก็คงมีนะเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่เขาทำ Data Center เองนะครับ ไม่ได้พึ่งโอ เอ่อ outsource จากทางฝั่งของอเมริกา หรือว่าไม่ได้พึ่งบริษัทอื่นๆมากนักนะครับ การ รองรับการเติบโตที่ ฉุกละหุกแบบนี้นะฮะ มันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ในฝั่งของอเมริกาเองเนาะเขามีทางฝั่งของ Data Center ด้วยนะครับ มีชิปเซ็ตที่ล้ำสมัย Big Data เขาก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นหากเทียบชั้นกันแล้วเนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะเป็นมวยคนละรุ่นนะครับ กระดูกคนละเบอร์นะฮะ จะพูดประมาณนั้น อ่า มันจะเป็นการดูถูกจีนไปไหมนะฮะ อันนี้ผมก็จริงๆไม่ได้ดูถูก แต่ผมมองว่าการที่จีนจะก้าวขึ้นมาเทียบเท่ากับในอเมริกาในตอนนี้เนี่ย จีนจะต้องเร่งพิ พิจารณาตัวเองแล้วก็เร่งพัฒนานะครับ ให้มันแข็งแกร่งมากกว่านี้นะฮะ ถ้าจะมาต่อกรกับอเมริกานะ และผมเชื่อว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่น่าจะยอมให้จีนก้าวขึ้นมาได้ เทียบเท่าอเมริกานะฮะ เพราะมันเป็นการท้าทายอำนาจมากๆนะครับ ในอนาคตเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนั้นเพื่อน แล้วก็การมองในมุมของเราที่เป็นมุมนักลงทุนนะ มอง แพลตฟอร์มที่เขามีมานานแล้วนะครับ อย่าง OpenAI เนาะ กับ เอ ไอ ทางฝั่งจีนที่ทำคุณสมบัติคล้ายกันเกือบจะเป๊ะเลยนะฮะ แต่มีต้นทุนต่ำกว่านั่นเองนะครับ และอันที่สองเนาะ เหตุผลที่เชื่อว่า Nvidia ยังคงไปต่อได้นะเพื่อน นวัตกรรมของ Nvidia เนี่ยยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะ ก็มี จี พี ยู รุ่นใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆนะเพื่อน และมีประสิทธิภาพสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกนานนะฮะกว่าทางฝั่งจีนจะไปทำเองแล้วก็พัฒนาให้เทียบเท่ากับสิ่งที่ Nvidia สามารถวิจัยแล้วก็พัฒนาค้นคว้าได้นะครับ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะมีทำอยู่หลังบ้านอยู่บ้างนะครับ และได้ข่าวแว่วๆมาว่า ไอตัว Deepseek ของฝั่งจีนเนี่ยมีการใช้ชิปเซ็ตจาก Nvidia ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการเน้นย้ำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าชิปเซ็ตของ Nvidia เนี่ยประสิทธิภาพสูงเนาะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆในตอนนี้นะครับ ซึ่งการเติบโตของตลาด เอ ไอ ยังคงมีอีกมากมายนะเพื่อนๆในอนาคตนะครับ Nvidia ก็ยังคงจะเป็นผู้นำคงจะเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ และ อันนี้เหตุผลส่วนตัวที่ผมมองว่า Nvidia ในตอนนี้ยังคงน่าลงทุนอยู่นะครับเพื่อนๆผมมองว่า Deepseek อย่างที่บอกเนาะใช้ชิปเซ็ตของ Nvidia ได้ข่าวว่าเป็นชิป เอช แปดร้อย ด้วยนะครับ ในการพัฒนาโมเดลภาษาของเขาอย่างชิป อาร์ วัน เนาะซึ่งแสดงให้เห็นว่าชิปของ Nvidia เนี่ยยังคง ดีอยู่อ่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีความสำคัญที่จะต้องใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ และ Deepseek เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มมาใหม่นะฮะสร้างความฮือฮา ให้กับโลกได้นะครับ แต่เชื่อว่า Deepseek เองนะฮะก็ยังคงต้องพัฒนาตนเองให้มันก้าวกระโดดมากกว่านี้นะฮะ เห็นนักลงทุนไทยบางท่านบอกว่าเข้าไปใช้งานแล้วนะครับ ก็ยังติดในเรื่องของไม่มั่นใจ นะครับว่าข้อมูล privacy ของเรานะฮะจะถูกดูดออกไปหรือเปล่า หรือแอบจะเอาข้อมูลเราไปทำอะไรหรือเปล่านะประวัติการใช้งาน เอ ไอ ของเขานะครับ อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่แพลตฟอร์มทางฝั่งจีนอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะเพื่อน ไม่เหมือนฝั่งอเมริกาที่เขาจะให้ความสำคัญทางด้านของ privacy มากๆเนาะเขาอาจจะเอาไปหรือไม่เอาไป อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาชูเรื่อง privacy มากๆนะครับ แต่ทางฝั่งจีนเองนะครับ มีแต่ข่าวด้านลบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก Oppo บ้านเราเนาะที่ฝังแอป เงินกู้เข้ามานะฮะ รวมถึงการที่อเมริกาเคยแบนหัวเว่ยถ้าเพื่อนๆจำได้ในอดีตนะครับ เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยแอบส่งข้อมูลนะครับให้กับรัฐบาลของจีนด้วยนะฮะ อันนี้เขาก็แบนไปแล้วนะครับ หัวเว่ยถูกแบนเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหัวเว่ยก็ไปเติบโตในจีนต่อได้นะครับ แล้วก็บ้านเราเองก็ยังมีขายเนาะ แต่ก็ตายสนิทนะครับในอเมริกานะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนั้นเพื่อน ผมคิดว่าไอ้ตัว Deepseek เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะมาซ้ำรอยกับหัวเว่ยหรือเปล่านะครับ รัฐบาลอเมริกาเขาจะลงดาบอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เรามาดูราคากันหน่อยนะเพื่อน ราคา Nvidia ในตอนนี้เนี่ยลงมาเยอะแค่ไหนนะเพื่อน ก็ราคาปัจจุบันปิดตลาดไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญเนาะ ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีแรงช้อนซื้อกลับเข้ามานะครับ เพราะ Nvidia เนี่ยไม่เคยลงหนักมากขนาดนี้มาก่อนนะเพื่อน เท่าที่ผมอยู่ในตลาดมาอันนี้เหมือนจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับที่ลงเยอะขนาดนี้นะครับ ในอดีตเนี่ยเคยลงเยอะนะฮะ ก็น่าจะเป็นพวกวิกฤตเศรษฐกิจหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แต่เท่าที่จำได้นะเพื่อน อันเนี้ยเหมือนจะเป็นการลงหนัก มากๆนะครับ แล้วก็ overreact มากๆนะครับของตลาดทั่วโลกนะครับ หากใครที่กำลังอยากจะช้อนซื้อนะเพื่อน ถ้าเก็บเมื่อวานเนี่ยผมว่าก็น่าจะได้ราคาที่ต่ำมากแล้วนะฮะ แต่ถ้าใครมองตามแนวทฤษฎีนะฮะ ก็ได้อยู่นะครับที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะฮะ หรือต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยผมว่าก็พอจะเก็บได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจวันนี้เด้งหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งครับ นอกจาก Nvidia นะเพื่อนก็ยังมีอีกหลายตัวเนาะที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ วี จี โอ นะครับ Oracle เนาะ AMD เองนะครับ ถูกแล้วก็ยังถูกได้อีกนะครับ หุ้นอย่าง อ่า ASML เนาะ แล้วก็หุ้นหลายๆตัวนะครับ SMCI ANET เองก็ตามนะครับ ANET เองก็ลงมาเยอะนะฮะ ใครที่รอจังหวะ ANET อยู่นะครับเพื่อนก็ลองดูได้นะครับสำหรับ ANET อ่ะ ไหนๆก็พูดนะ ลองดูหุ้น ANET หน่อยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ มันเป็นการลงที่เยอะมากๆนะครับ และในอดีตเขาไม่เคยลงหนักขนาดนี้มาก่อนนะเพื่อน เนี่ยเป็นขาขึ้นมากๆนะครับในเวฟระยะยาวเนาะ หากใครมองว่าเป็นโอกาสนะครับสำหรับ ANET นะฮะ สำหรับหุ้นที่ทำด้าน network นะฮะ ทำด้านเครือข่ายนะ ก็ลองดูนะครับ เนี่ยแนวรับก็อยู่ตรงนี้นะครับที่ประมาณ เก้าสิบสาม แต่ผมเชื่อว่าลงได้ไม่นานเดี๋ยวก็คงเด้งกลับไปนะครับ ก็เป็นการนำข้อมูลทั้งหมดมา พูดคุยกันนะเพื่อนๆเป็นการวิเคราะห์ร่วมกันนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ย ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับสำหรับผมนะฮะผมมองว่ามันเป็นการแพนิคที่เกินเรื่องไปนิดนึงนะครับเชื่อว่า Nvidia เนี่ย ยังไงนะฮะเขาก็ยังคงเป็นผู้นำต่อไปได้นะครับการที่จีนจะมาท้าทายแบบนี้และทำให้ Nvidia ได้รับผลกระทบเนี่ยเป็นความกังวลในระยะสั้นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันเป็นแค่มุมมองส่วนตัวของผมนะครับเท่านั้นนะฮะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองฟังหลายๆมุมหรือว่าลองศึกษาเองเพิ่มเติมนะฮะรวมถึงลองมองอนาคตนะครับว่าการที่จีนจะก้าวขึ้นมาเท่าอเมริกาเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะฮะและมีหรือนะครับที่โดนัลด์ทรัมป์เขาจะปล่อยให้จีน ขึ้นมาได้ขนาดนั้นนะครับจำได้ไหมเพื่อนๆสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาใครเป็นคนจุดชนวนก็ไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์หรอครับผมเชื่อว่านะฮะทรัมป์น่าจะทำอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนนะครับเขาบอกว่าอเมริกาต้องมาก่อนใช่ไหมอเมริกาต้องยิ่งใหญ่อเมริกาต้องเบอร์หนึ่งนะครับการที่จีนมาท้าทายขนาดนี้แถมเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นผลลัพธ์กันนะครับก็ชอบคลิปนี้หรือเปล่าเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Deepseek คิดว่า Deepseek จะก้าวนำ OpenAI หรือ Gemini จากทางฝั่ง Google ได้หรือเปล่านะเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมรออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่นะครับ